ถึงแล้วหินสามวาฬ ไปลุย เดินขึ้นหลังปลาวาฬหน่อยสิ วันแม่โอ้นี่แม่ไปขึ้นมาเมื่อกี้นี่คือพ่อ เป็นช่องทางไป ช่องทางเล็กๆ นี่เป็น ปลาวาฬตัวที่หนึ่งนะ เป็นแม่ปลาวาฬเดี๋ยวเราไปขึ้นพ่อปลาวาฬทางโน้น เดี๋ยวอันนี้เขาเขาเขาติดเขตไว้นี่ไม่ห้ามเลย พอเลยแล้วมันจะอันตราย เมื่อกี้เราไปขึ้นตัวโน้นนะ นี่มาขึ้นตัวแม่ ข้างล่าง เป็นตัวลูก วาฬตัวพ่อใหญ่มาก วิวสร้างร้อยบ่อ สร้างก็คือน้ำบ่อนะครับ ไปดูบ่อเขาสร้างน้ำบ่อ บ้านร่มไผ่นี่ นี่นอนที่นี่ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเราซักผ้า เพราะ มาหลายวันแล้วไม่ได้ซัก เดี๋ยวปลุก บรรยากาศดี อาจจะนอนสองคืนนั่นอย่างเงี้ย ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นไปที่ หินสามวาฬนะครับ เรานั่งรถโดยสารไป ตอนเช้าก็จะเป็นแบบ ก็จะมี ชีพ แมงกำปองแคบ แคบผมขับรถไปนะผมผมไปครั้งผมไม่ขึ้นเลยเลยเพราะว่าแคบมาก ส่วนแคบมันก็จะไปรันลำน้ำพองเงิน บน
อยากจะไปลุยดูตามมา นี่ก็จะไปถ้ำนาคา ไอ้ลุงไปขึ้นไปบนรถมันก็จะ ไปแค่ขาเดิน
ไปอยู่ไปเรื่อยๆ บ้านแล้วก็ จะเป็นลมซึมเศร้า เฮ้ย
นี่เราจะไปดูปลาวาฬก่อนนะครับ เห็นตลอดเวลาว่า เราวันนั้นกับผมเองแล้ว เย็นนะ เออเขาบอกว่ามาตอนเย็นแล้วสวย แหมเราลงแค่นี้ไม่ถึงนาทีโอ้ เอาอะไรมาลงต้นแบบแบบ เออ
เต้าหู้มันอยู่ประเทศจีนมันยังมาเหยียบได้เลยนะแม่เราอยู่ไทยไม่มาเหยียบได้ไง เออ นี่ครับนี่สมา สมาชิกที่ขึ้นรถไปกับเรานะครับ จากขอนแก่น แล้วลูกเห็น โอ้
ลืมจับเวลาแล้ววิ่งกันมากี่นาทีเนาะ อืม
ถึงแล้วครับ ปลาวาฬมันขึ้นมาอยู่บนภูเขา
อันนี้เด็ก ไม่แม่นเหรอ
ยังยังยัง โน่นเห็นเนินเนินนั่นน่ะ
อ๋อนู่น
ใช่
เราต้องกลับคันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ถ้าขึ้นไปหนึ่งก็ไปส่งแค่นั้นอีก
อ้าวไปแล้วครับนี่คือทีมของเรามา
เดี๋ยว
กันห้าคนหกคน
ฝั่งนี้จุดชมวิว เดี๋ยวขากลับมีจุดแวะอีกสามจุดครับ
อ๋อครับครับ
ก็อยู่ตรงนี้สามสิบสี่สิบนาทีก็ได้
ตอนนี้เราไปดูจุดชมวิวนะครับยังยังไม่ทันขึ้นหลังวาฬ หลังจากลงจากรถแล้ว <laughs> โอ้ย ก็โหยแล้วโหยแล้ว ฮึบ โอ้โหจริงๆนี่ นี่ สุดยอด โอ้โห เราขึ้นมา ข้างล่างก็จะเป็นป่า ป่ายางพารานะครับดูแล้ว ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บน จุดชมวิวนะครับ ยังยังไม่ได้เป็นหินสามวาฬ แค่ขึ้นมา ดูจุดชมวิว
ว่าไปดอกเพราะว่า
เออ
แรงๆอยู่
มองเห็นไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือจังหวัด มันเป็นตัวจังหวัดหรือ แม่โขง สวยครับบรรยากาศ ถือว่า เป็นหินธรรมชาติที่ ค้นพบแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยว ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่า เรามาอยู่สูงแค่ไหน ในป่ายางก็ปลูกยางทั้งนั้นนะ ไม่ได้ทำไร่ทำนาไม่ได้ เป็นยางพารา นู่นจะเป็น หนองอะไรสักอย่างเป็นแม่น้ำเป็นบึงอะไร น่าจะเป็นแม่น้ำถ้ามัน มันยาวไปโน่นเลย ไป ไปดูขึ้นหลังวานกัน นี่ทีมน้องๆครับมา มาจากปทุมธานีนะครับ ก็ได้เที่ยววันหยุดถึงแล้วครับหินสามวาฬ แล้วเราจะขึ้นไป เดินบนหลังหิน ปลาวาฬ ถึงแล้วหินสามวาฬ ไปลุย เดินขึ้นหลังปลาวาฬหน่อยสิ นี่เรามาเที่ยวสุดท้ายนะ พอดีมาเจอ กับทีมมาจากขอนแก่น ได้ เข้ามากันห้าคน เราหก คนเป็นหก นะค่ารถห้าร้อย เป็นป่าไผ่ ไผ่ซางมั้ง ไม้ บนภูเขา ทีมที่มาดูปลาวาฬ ตอนนี้ก็ดูแล้วก็จะกลับ เราเพิ่งจะขึ้น เดินมาแล้ว
มันเป็น มันเป็น หน้าผามันก็ไม้
ดู เดินมาแล้ว
มันมาจากกระดูก
โอ้นี่ก็ ถ่ายรูป ดูรูปวาฬที่เขาถ่ายข้างนอก เป็นไงเสียวไหมครับ
สวย แปลกมากเลย
อะไร นี่คือวาฬ นี่คือล่องกันไป พ่อวาฬอ๋อนี่ทางเข้าดูพ่อวาฬ
ตัวเล็กๆลูก
ไปดูวาฬ แม่ลูกวาฬก่อน นี่เรากำลังเดินขึ้นหลัง วาฬ ตัวที่หนึ่ง ครับเดินแล้ว ตัวโน้น ตัวนั้นแม่มันใช่ไหมหรือแม่หรือพ่อ ตัวโน้น ลูกยืนอยู่โน้น ไอ้ตัวนี้มันพ่อหรือแม่เนี่ย ไม่บอกไม่เขียนบอกเราเลยเนาะ นี่ก็จะ เห็นวิวข้างล่างนะ วาฬตัวโน้น ยาวโน่นเลย นี่เราอยู่บนหัววาฬ ตัวที่หนึ่ง ตัวยาวมาก อันตราย อย่าเข้าไปใกล้มาก <laughs> ห่างไว้ดี นู่นกัน อีกตัว กำลังถ่ายวาฬให้เห็นวาฬสองตัว ดูนะออกไปแล้ว ครับนี่เป็น ปลาวาฬตัวที่หนึ่งนะ อันนี้เขาเขาเขาติดเขตไว้นี่ไม่ห้ามเลย พอเลยแล้วมันจะอันตราย แล้วมันอยู่ไหมนะ
นี่แหละเราอยู่ตรงนี้
นี่อะไรนี่หัววาฬ ครับนี่เราอยู่ ตรงกลางลำตัววาฬแล้วนะครับ ดูวิวทางโน้น ก็ ไอหินนี่มันเป็นธรรมชาติมาก สวย สวยไม่รู้จะอธิบายยังไง
สวยเนาะ
วาน วานแม่โอ้นี่แม่ไปขึ้นมาเมื่อกี้นี่คือพ่อ นี่ไปดูแม่ ไปดูแม่วาน ก็มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ โอ้โหเดิน เดิน เป็นช่องทางเลย ช่องทางเล็กๆเดิน ขึ้นลงพอสมควร เป็นป่าไผ่ เหนื่อยเหมือนกัน ถึงแล้ววาน แม่
You want uh him
เมื่อกี้เราไปขึ้นตัวโน้นนะ แล้วนี่มาขึ้นตัวแม่ ข้างล่าง เป็นตัวลูก มาแล้ว มีลายอะไร นั่นวานตัวพ่อ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้ วานลูก หันหน้าไปโงน วานลูกก็บังแอบ อยู่กับแม่ แต่คงขึ้นเขาไม่คงไม่ให้ขึ้น เพราะตัวมันเล็ก วานแม่ นั่นวานตัวพ่อ
ไม่น้ำท่าของเจสดีมากเลยอ่ะ
<laughs>
เออ ทำไม
นี่เป็นวานตัวแม่นะครับ วานลูกเขาไม่ให้ขึ้นเนาะ
น่าจะแบบลูก
อืม วานตัวพ่อใหญ่มาก
มันไม่เหมือนวานนะ
<laughs> อืม ธรรมชาติสร้างสรรค์ ธรรมชาติสร้าง ครับนี่เป็นวาน ตัวแม่ ตัวพ่ออยู่โน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้เห็นตัวพ่อ เดินผมจะเดินแบบนี้นะครับ ดูตัวพ่อ พ่อตัวใหญ่มากเนาะ ดูทางนู้นมันเป็นแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำอะไรฮะ ไปนี่เดิน บนหลัง ตัวเมีย เดินบนลานวานแม่ ตัวลูกไม่ได้เดิน ว่าตัวลูกตัวเล็กเกินไป ดู ไกลๆแล้วสวย หน้าตามันวานจริงๆมันตัวใหญ่ ที่นี่ผมอยู่นี่คือตัวแม่ ตัวเล็ก แต่ลูกมันตัวเล็กกว่า นี่ลูกมันตัวนี้ ลูกแล้วก็มาแม่ แม่ก็ตัวยาวหน่อย แม่แล้วก็ไปพ่อ พ่อตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ข้างๆมันเป็นลายๆมันเหมือนกับ ไอ้ตัวอะไรที่มันกัดปลาวาฬอะเหมือนเลย เสร็จแล้วครับ สมาชิกกลับ ได้ไปแวะตรงไหนต่อ
ห้องน้ำ ก็กูเดินไปเมื่อกี้กูยังบอกเลยว่าห้อง
ไม่แล้วมึงไม่ไปห้องน้ำนู้นนะ
ก็
มึงเดินเลยมาได้ไงวะ
เล็งไว้แล้วตั้งแต่ขึ้นมาแล้ว
สวยสวยตรง
แสดงแสดง
โอ้สวย
นี้
ว่า
สบายแน่นอนโอ้สะอาดแน่
แสดง ห้อง
เรียบร้อยเจอส้วม
แสดงว่าห้องน้ำที่ทำดีมาก
เจอส้วมซึมไปซะกูเอ้ย
ตอนนี้เรามาดูหินช้างนะครับ ดูไกลก็จะเห็นว่า
ข้าวมา
เป็นช้างเป็นหัวช้าง งวงช้างขาช้างนะเห็นอยู่สามจุดใหญ่ๆ งวงใหญ่ๆหน่อย แต่หัวชัดเจน นี่หัวช้าง งวงช้าง แล้วก็ขาช้าง สรุปแล้วคือช้าง ช้างหิน นี่ครับหินช้าง มองเงี้ยเหมือนช้างแอบซุ่มอยู่ในป่า พร้อมที่จะพุ่งออกมาดูภูสิงห์ จะเป็น หินสองก้อน ตั้งคู่แล้วก็มีเปิดช่องกลางเป็นประตู หินก้อนใหญ่ เรียกว่าประตูภูสิงห์ ดูหิน สูงมาก นี่ก้อนที่หนึ่ง นี่ก้อนที่สอง เป็นธรรมชาติ ถ่ายตะวันตกมันก็คงจะแดงๆ นี่เรามาจาก หินสามวาฬมาทางออกทางนี้ นี่กำลังกลับ กลับลงด้านนี้ นี่โชเฟอร์ ต้องเดินขึ้นไปบนโน้น พอขึ้นไปบนยอดโน้นแล้วไป สู้ๆลุยๆ ดู เอ้ย แล้ว มันเป็นบ่อ คล้ายๆกับ สามพันโบก เคยไปเที่ยวสามพันโบกไหม มันอยู่กลาง สามพันโบกมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่กลางแม่น้ำโขง นี่บึงกาฬนี่แหละ บนเขต มันต่อมันเขตต่อ อย่างนี้เลยแต่ว่ามันอยู่กลางแม่น้ำ
อุ้มพี่ลงไปบ้างดิ ขึ้นมายังไงก่อน
ลงไม่ได้ปล่อยกินข้าวลิงอยู่นี่เลยเขาบอกลิงเยอะด้วย <laughs> ไป กลับแล้ว กลับไปแล้ววันนี้คือจุดสุดท้าย ลงข้างล่างนู่น เฮ้ย เฮ้ย เหมือนไปดูเลยด้าน ขึ้นไปก็เป็นอย่างเงี้ยแบบมันก็คือสามพันโบก บันไดลงนี่ จุดสุดท้าย ที่มาดู สวนป่าหินสามวาฬ หมดแล้ว